สวัสดีค่ะทุกคนสาวๆสายฝอมือใหม่นะคะ วันนี้โค้ชโฟจะมาแนะนำนะคะ เทคนิคในการนะคะ เขียนคำทักทายหนุ่มๆยังไงในเว็บเดทให้โดนใจนะคะ ในกรณีที่ว่าเราอะเป็นฝ่ายเขียนไปทักเขาก่อนนะคะ หลายคนไม่กล้าที่จะเขียนไปทัก ไม่กล้าที่จะแบบว่าแชทไปหาคนที่เราชอบเพราะว่าคิดว่าเอ้ยเราเป็นผู้หญิงเราจะควรทักไปหาเขาก่อนดีไหมนะคะ หลายคนแบบว่าคือลังเลใจตรงนี้วันนี้โค้ชโฟจะมาบอกเทคนิคนะคะว่า 4 วิธีนะคะ ในกรณีที่เราคือทักไปหาเขาก่อน เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันเป็นสมัยใหม่แล้วนะคะ คือเราการที่เราเข้าไปหาผู้ชายก่อนไม่ใช่สิ่งที่น่าเกลียดนะ แต่ว่าเราจะต้องมีจริตนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้โค้ชโฟจะมาแนะนำนะว่า คือกรณีที่เราเขียนไปทักเขาก่อนข้อที่ 1 เลยคือเราคือเขียนเป็นคำทักทายที่มันดูเป็นธรรมชาติ เขียนคำทักทายแบบง่ายๆ ไม่ต้องบรรยายอะไรให้มันเยอะแยะนะคะ สองเลยก็คือว่า ให้เราอ่านโปรไฟล์ของหนุ่มๆนะคะ ก่อนที่เราจะทักก่อนที่เราจะแชทไปหาเขานะคะ อ่านโปรไฟล์ของเขาให้ละเอียดก่อนนะคะ ดูก่อนว่าคือเขาเป็นคนบุคลิกลักษณะยังไง เขาเขียนอะไรในโปรไฟล์เขาดูเป็นคนแบบจริงจังแล้วก็ซีเรียสใน relationship ไหม หรือว่าเขาไม่เขียนอะไรเลยลงบนโปรไฟล์นะคะ มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยก็คือพลาดได้นะคะ สมมุติว่าเราไม่ได้อ่านโปรไฟล์เลยนะคะ คือเขาอะคือแค่เข้ามาแชทหาเพื่อนคุยนะคะแต่เราก็คือแบบเขียนไปทักเขา แล้วก็บอกว่าคือ Hi I am Manny I'm looking for serious relationship นะคะ คือถ้าเราเขียน ไปทักเขาแบบนี้ แต่ว่าคือในโปรไฟล์ของเขาแบบคือไม่ได้ระบุเอาไว้เลยว่าคือเขา มองหา serious relationship อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีโอกาส แต่ว่า โค้ชเฟอร์อยากจะบอกว่าคือ 90%น่ะก็คือมันมีโอกาสน้อยมาก คือถ้าผู้ชายที่จริงจังในเรื่องของการแชทหาคู่จริงๆเนี่ยคือเขาจะตั้งใจเขียนโปรไฟล์ของเขานะคะให้แบบคือให้มันดูมีความชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือกรณีที่เราเขียนไปทักเขาก่อนนะคะหนึ่งเลยคือเราเขียนแบบง่ายๆ ไม่ต้องบรรยายเยอะ ใช้คำทักทายที่มันดูเป็นธรรมชาตินะคะ สองเลยคืออ่านโปรไฟล์แล้วก็ตีความหมายให้ออกนะคะว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนลักษณะยังไงก่อนเราจะเข้าหานะคะสามคือแบบเราเลือกจุดเด่นๆในโปรไฟล์ของเขาอะมาชื่นชมนะคะ เราอาจจะชื่นชมรูปของเขาหรือว่าชื่นชม สิ่งที่เขาเขียนถึงตัวตนของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจุดเด่นคำพูดดีๆของเขาที่เขาเขียนในโปรไฟล์อะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะแบบว่ามีคำคม หรือเขาอาจจะเขียนถึงครอบครัวของเขาหรือว่าเขียนถึงแบบว่า งานที่เขาชอบสิ่งที่เขาชอบนะคะถ้าเรา mention ถึงหรือว่าคือเราอ้างอิงถึงสิ่งที่เขาพูดในโปรไฟล์ มันจะทำให้เรา ดูเขาทำให้เขาประทับใจในตัวเราว่าเราอะสนใจเขาคือเราอ่านโปรไฟล์ของเขานะคะ จุดนี้ค่ะเป็นจุดที่มีเสน่ห์แต่ว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามนะข้อที่ 4 ก็คือ เลือกที่จะชื่นชมนะคะ บุคลิกภาพที่โดดเด่นของเขา คือเราดูรูปเขานะคะ คือผู้ชายทุกคนเขาจะมีความดูดีอ่ะคือแต่เราต้องชื่นชมด้วยความจริงใจนะคือ ถ้าเขาเป็นแบบว่าคือเขาถ่ายรูปแล้วเขายิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราชื่นชมรอยยิ้มชื่นชมการแต่งตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ย รูปถ่ายจุดใดจุดหนึ่งที่มันมีความโดดเด่น คือผู้ชายทุกคนชอบที่จะถูกชมนะคะแล้วถ้ายิ่งเราทักทายเข้าไปหาเขาในครั้งแรกแล้วเราชื่นชมจุดเด่นของเขาเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เขาเกิดความประทับใจนะคะแล้วก็อยากจะคุยกับเราต่อนะคะแต่จะสานต่อได้ไหมอะไรยังไงนะคะเขาจะเป็นคนที่ใช่คนที่เราอยากจะคุยจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เราเดี๋ยวเราก็ค่อยไปคัดกันใน step ต่อไป แต่ว่า step แรกการที่จะทำให้เราคือแบบ ทักไปหาหนุ่มๆทำให้เราได้คนคุยทำให้เรา ได้คุยกับคนที่หลากหลายทำให้ผู้ชายอยากคุยกับเราต่อเนี่ยมันก็คือจุดนี้แหละค่ะ การที่เราเป็นฝ่ายเข้าหาเลย คือเราไม่ต้องรอ เราไม่ต้องแบบว่ามาอีโก้ว่าเอ้ยฉันเป็นผู้หญิงสวยนะ ฉันแบบว่าคือโปรไฟล์เลิศอะไรเงี้ยคือฉันไม่ต้องเป็นต้องทักผู้ชายเดี๋ยวเขาก็ทักมาหาฉันเอง แบบลงรูปไว้โค้ชเฟิร์นจะบอกว่าคือถ้าคุณไม่ active อะคือโปรไฟล์ของคุณมันก็ตกไปอยู่ด้านล่างนะคะ มันไม่ได้มาโดดเด่น อยู่ข้างหน้าเว็บไซต์นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นฝ่ายทักเราทักก่อนแล้วก็มีโอกาสก่อนนะคะ เอาอย่างนี้คิดอย่างนี้เพราะว่าสมัยนี้นะคะคือ ปลาเร็วกินปลาช้านะคะ <laughs> ใครช้าคิดแต่ว่าโอ๊ยฉันสวยอะไรเงี้ยนะคะตอนนั้นอาจจะไม่ทันกินก็ได้เนี่ยจะตกขบวนนะคะ โอเคค่ะทุกคนสาวๆวันนี้โค้ชโฟก็ฝากไว้แค่นี้นะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของโค้ชโฟเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบาย